ออกไปคนละทาง
ลากมารวมดู
เฮีย140,000
ทีนี้มันต้องไป DPS เท่าไหร่นะ
77,000ครับ
80,000
อย่างต่ำว่า70,000ยังโอเค
ลูกน้องออกมาแล้ว
ได้หมดทุกคน
เรายืนตรงกลางก็ได้ไหมมันวิ่งมาหาเราเองไม่ต้องไปไหน
มันวิ่งมาหา
เนี่ยมันวิ่งไปหา
เอามาตรงกลาง
เนี่ย
คุณน้ำเงี้ยมาตรงกลาง
เนี่ยได้อยู่
เนี่ยตีตรงสกิล
อันตีไปเลยอันตีไปเลย ตายไป3อยู่นะเหลือตัวหนึ่ง
เออได้อยู่นะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เออ
ถ้ามอนตามมาลากมารวมกันเลยนะไม่ต้องเดินหนี
คือยืนกับเพื่อนเลยก็ได้
เดินไปหาเพื่อนแค่นั้น
เกาะ
อยู่ที่เพื่อนเลย
ปักล่มเลย
ไปที่คนเยอะ
ไปกันล่ม
ลาก
ไปกันล่ม
ล่มตาย
ลาก
ล่มไม่ตายหรอกพี่เดี๋ยวมาตาย
แต่ว่าต้องรออันติอีกอันเนี้ย
อันติน่าจะไม่ทันน่าจะทันอันติสำนัก
อยู่หมุนรวมกันดี
มันจะทันอันติอันหนึ่งอ่ะไม่ได้ใช้ทั้งหมดไม่ได้2อันอย่างเงี้ย
เรายังมีอันติอยู่
อันติใหญ่
เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้อันติ
ใช่
ยืนตรงกลาง
ยืนตรงกลางก็ได้
ยืนตรงบอสเลยรวมบอสเลย
เนี่ยมันมาละ
กระโดดออก
โดดออก
อันติแล้วครับ
อันติเลยแม่ตาย3หลุดไปตัวหนึ่ง
โอ้โหเนี่ยง่ายๆหมดแล้วเนี่ยเนี่ยมีภาษาจีนบนหัว
ทำไงวะนี่ผมก็มี
ถ้าเกิดใครโดน
สีเขียว
สีทองเขียวกับม่วงต้องเข้า
อ่ะ
เขียวกับม่วง
มาแล้วนะ
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าใครโดน
ผมเนี่ย
ใครโดนใครโดน
ไอ้ม่วงกับทองม่วงกับทองเข้ามา
ม่วง
ม่วงผมโดนอยู่เนี่ย
ม่วงมานี่ม่วงมานี่
เพื่อนละให้
อ๋อคนแล้ว
บอสบอสบอสเดี๋ยวมันจะตัวฟ้าอย่างเงี้ย
ใช่ยัดบอสเลย เหมือนถ้าทำไม่ผ่านก็จะเป็นพื้นแดงใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วเราก็จะตายกัน
แล้วเราก็จะตายกันหมด ดอกเดียวตายเลย
อ๋อต้องไป
น้องออกมาก็ลากเหมือนเดิมเนาะ
ต้องไปช่วยถ่ายพลังให้เพื่อน
ใช่เดี๋ยวมันล็อกบางคนแม่ไม่ได้ล็อกทุกคน ตรงกลาง
มาเอาลงกันเอาลงกัน
อยู่ตรงกลาง แต่ไม่มีอันติแล้วแม่งรอบนี้
เข้ามาอีกเข้ามาอีกเพื่อน
อาจจะดึงบอส
จะเอามาจะเอามา
เราไม่มีอันติแล้วครับแต่ว่าลูกน้องก็ตายใกล้จะหมดแล้วไหมเดี๋ยว2ตัวฝั่งนู้น
ภาคมีการภาค
อันนี้ต้องลากออกมาแล้ว
ลากออกมาลากออกมาพี่มนต์ออกมาพี่มนต์
<laughs>
เลือดเต็มเลย
ลากมาใหม่ลาก
ต้องลากไปทาง
เอามารวมกันมารวมกัน
ต้องลากไปทางที่บอสอยู่เว้ยตอนนี้ลากไปผิดกระจายไปทั้ง
โอ้
จบเลย
บอส
ตีทันอยู่
บอสนี่ไงทองกับม่วงทองกับม่วง
นู้นไปที่คนนู้น8 7เรียบร้อย
เออนั่นแหละแล้วก็ตีบอส
ยัดบอส2 นาทีถ้าได้อยู่ถ้าไม่ตายก่อนมีแค่ตรงลูกน้องอ่ะ
2 นาที
เดี๋ยวนะมันโปรยที่อะไรเนี่ย
แรงว่าเฟส
ตีไป
เฟส3
เอามารวมกัน
นั่งมารวม
เอามารวมเดินมาใกล้
มาอันตีนะ
มีอันตีเล็กอยู่
ผมมีอันตีใหญ่
ออกมาลูกน้องตายหมด ดีที่มีอันตีเล็ก
เออดีนะทำหน้าที่ก่อนตาย
ใช่อันตีไปก่อน
ไปก่อนตาย
อันนี้มันอย่าอยู่ที่บอสแล้วสิมันลดเหมือนผมมีสีเขียวผมมีสีเขียวนะ
สีอะไรครับผมมีสีทอง
มันล็อก
สีม่วงอะสีทองอยู่ไหนอะ
ไม่สี
ยังบอสยังไม่
มันล็อกใครไหมยังไหม
ยัง
ยัดเลยฮะ
เอาละเริ่มแล้ว
โดนใครโดน
มันล็อกใคร
ใครโดนใครโดน
ล็อกผมสีเขียว
สีเขียวสีเขียว
ล็อกผมสีเขียว
ที่บอส
ที่ผมอ่ะ
ม่วงหนึ่งคนม่วงด้วน
ที่ผมสีเขียวด้วยนะ
ม่วง
วิเดียว
โอ้
เอ้าทำไมผมเป็นตัวใหญ่สีแดงวะ
อันตี
ใช่ผมอันตี
สีเปย
คนอยู่สีม่วงนี่วิ่งหนีออกไปหมดเลย
เออผมแต่ผมสีเขียวนะแล้วมันล็อกผมอ่ะไม่รู้ทำไงคนโดนล็อกนี่ต้อง
คนโดนล็อกไม่ต้องทำอะไรเลยครับยืนเฉย
ๆแต่พอจบปุ๊บผมเป็นตัวใหญ่ๆว่ะแล้วก็ล่างแดงๆ
มันไม่ทันเลยเมื่อกี้ให้ดีไม่ทัน
มันคืออะไรอ่ะ
มันไม่ทัน
ดูเหลือกี่เปยเนี่ยตีอยู่ตั้งนานคนจะได้
วิ่งหนีออกไปหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
คือถ้าได้ตัวอักษรเกาะกลุ่มกันไว้เลยดีกว่าแล้วว่า
กินอาหารไหมตีผมเนี่ยฮะ
damage ไม่น่าใช่ปัญหาตอนนี้อยู่ตอน phase ตัวอักษรน่ะลนกันมากเลย
เออคือมันไม่เข้าใจไงว่าใครต้องไปทำอะไรไง
เออ
มันก็เลยกลัวไงต้องถามเขาว่าเวลาโดนอะไรแล้วต้องทำอะไร
คือคนโดนไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆรอเพื่อนมา
เออรอสีอะไร
ไม่ต้องทำอะไรเลยให้เพื่อนช่วยสมมติบอสดูดคนที่ภาษาจีนสีทองใช่ไหมสีเขียวกับม่วงอ่ะต้องกดพิษให้เพื่อนแล้วบอสจะดูดมันไม่มีอะไรมาก
อ๋อแค่นี้
เขียวกับม่วงใช่ไหมกดให้ทอง
ให้คนที่โดนดูดไป
คือเอาง่ายๆคือถ้าเพื่อนโดนสีไหนสีอื่นที่ไม่ใช่สีนั้นน่ะต้องมากดให้แบบไม่ซ้ำกัน
เออ
สมมติม่วงโดนก็ต้องเป็นทอง
แต่เมื่อกี้โดนกี่คนนะ ตอน
ก็บอกว่า
สองคนต้องให้ที
อ๋อโดนสองคน
ก็บอกว่าใครบอกว่าถ้าทองโดนอย่างเงี้ย
ม่วงกับเขียวต้องไปกด
บอกเขียวโดนต้องทองกับม่วงไปกด
บอกชื่อเลยดีกว่า
จบ
บอกชื่อตัวเองใครโดนกูไปหา
กู ผมบอกอยู่แล้วผมเขียวโดน
ชื่อไปเลยอย่างเช่นเอกโดนเอกโดน
ถ้าโดนมันจะเป็นสีเขียวป่ะ
ถ้าโดนมันจะมีเส้นจากบอสพุ่งมาหาอยู่แล้วเอาง่ายไม่ต้องดูก็ได้ดูเลขบนหัวก็ได้มันนับเลขอยู่คนที่โดนอ่ะบนหัวจะมีเลขนับอยู่
10 วิโดนมันจะขยับไม่ได้ใครโดนรู้ โดน
ต้องซูมไกลๆเห็นเลขบนหัวเลยชัดเจน ไม่เป็นสีอะไรเลย
เอามา เอาเลย
อยู่ที่เลข
น้องก็ลากมาเหมือนเดิม
ลูกน้องก็ยืนรวมๆกันเหมือนเดิม
เดินหาบอสเลยเวลาลูกน้อง จะได้ทัน
น่าจะทำผิดปุ๊บมันก็เลย LE มาครั้งสุดท้าย
ใช่ครับไม่ทันผิดมันก็ AOE
แสดงว่าเหลือที่ผมแหละสีเขียวอ่ะผมตัวใหญ่เป็นตัวจะระเบิดอ่ะ รอเข้ามา รวม
พี่มนต์มาพี่มนต์มาตรงบอส
เข้ามาใกล้ๆ
อ่ะมายัด บุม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  ยัดเสร็จแล้วก็หนี
แล้วฉันก็ยิวไม่ได้ช่วงจังหวะเนี้ย
ยัดฮิวไปยัดแล้วก็หนี
พี่เดินไปฮิวไฟได้พี่มดยังทำได้เลย
ก็ไม่ก็ให้ฉันเข้ามาตรงกลางแล้วก็ฉันก็กด skill กับเขาไง
อ๋อ
ไม่ต้องกดพี่ฮิวพี่ฮิวไปเลยพี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องกดพี่แค่กดฮิวอย่างเดียวพี่เป็นล่ม
ไม่ต้องกดอันเสีย
ให้กูมาตรงกลางกูก็กดกับเขาเนาะ
ตามพี่ไงพี่เลยต้องเดินมาตรงกลาง
ยอมให้มันตกสักครึ่งหนึ่งก็ได้แล้วก็รีบกระโดด เข้ามา
พี่เป็นฮิวพี่ไม่ต้องตีเลยพี่
อันนี้เลขอีกแล้วผมมีสีทองนะเดี๋ยวผมเห็นเดี๋ยวผมจะวิ่ง ตอนนี้ตีไปก่อนตอนนี้ตีไปก่อน
ตอนนี้ตีไปก่อนตีไปก่อน
ของพี่มดสีเขียว
ใช่
เอาแล้วนะ
เอ้ยทำไมลูกน้องก็มาวะ เอามาตรงกลางช่างมันแล้วก็ยัดก่อน น่าจะเฟดลูกน้องมันให้มาก่อน ยัดลูกน้อง
ตีแล้วตี
เออตายเหลือตัวนึง
เอาแล้วนะใครโดนใครโดน
ผมโดนเอ้ยไม่ใช่คนสีเขียวเดี๋ยวผมไปกดให้
กดแล้วกดแล้ว
กดคนหนึ่งแล้วไม่มีแล้ว
สีอื่นอย่าไปกดนะเดี๋ยวมันระเบิดนะ
คือสีที่มันตรงกับคนที่โดนใช่ไหมห้ามกด
ใช่ใช่สี
เออแค่นั้นแหละ ใช่ผมสีทองเกือบแล้ว
สีไหนสีนั้นเหรอสีคนที่โดน
ห้ามกดสีตรงกับคนที่โดนอ่ะบนหัวเราสีอะไรอ่ะ ถ้าคนที่โดนสีทองเราถ้าหัวเราสีทองเราอย่าเข้าไปกด
ได้เรายืนตีบอสได้เลยถ้าเราหัวสีทอง
ไม่ต้องกดทุกคนนะต้องไปคนหนึ่งที่เข้าใจไป
ลูกน้องออกลูกน้องออกมา
รวม
เดี๋ยวหันบอสไปอีกครั้ง
เนี่ยอยู่ตรงกลางแล้ว
จะมีตัวหนึ่งที่ไม่โดน
อีกนิดนึง
นี่ตรงผมนี่
ได้ต้องลากมันออกมาแล้ว
ทัน
ตัวเดียว ลากมันออกข้าม
บอสเข้ากลางบอสเข้ากลาง
โอเค
ดูนะใครโดน
อันนี้ผมไม่มีตัวเลข เข้าไปช่วยคนเดียว
ขาสีเขียวขาเขียวเขียวเขียว
เขียวคุณนู้นอ่ะ คนชื่อตัวขาวนั่นแหละ ตีได้เกือบทัน
เกือบ
ว่าเนี่ย
คนไม่มีภาษาจีนก็ไม่ต้องทำอะไร ตีบอส สบาย
หรือสีเดียวกันก็ตีบอสไปได้เลย
เดี๋ยว
เลี้ยงฮิวคนที่นะเฟสเนี้ยเพราะว่าเลือดมันลดลง เลือดลดวิแปด
เข้าไปตี
ตีไม่มีเอ้ย
อะไรต้องตีธรรมดา
มันออกมันออกมันออก
มันวิ่งมาแล้วกำลังวิ่งมาแต่ไม่มีอันติต้องตีรัวๆแล้ว
เรามี
ใครมี
ตีไปเลย
เรามีอันติแล้ว
ผมมีท่า กากาตีได้ ผมไม่มีตัวเลขโอ้ยมีสีทองมามีเดี๋ยวผมช่วย
มันมีทุกคนแหละตัวเลข
เมื่อกี้ผมไม่มีนะจริงๆรู้สึก เหมือนสุ่ม แปะ ยัดเลยก็ได้เนี่ยระหว่างนี้ถ้าสีไม่มี รีบยัด
รีบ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 
ยัดรีบยัด เข้าแล้ว มันเข้าอยู่ เฮ้ยยัดเลยยัดเลย
สีอะไร
สีอะไรโดนล็อก
สีเขียว
สีเขียวมาเดี๋ยวผมกดให้อ่ะกดแล้ว
กดแล้วสีม่วงกดแล้ว
เออ
โอ้โห
ถ้าดีเพจเยอะกว่านี้ก็ง่ายกว่านี้ อยู่ที่สี เกือบ
ไปทำพลังกันมาหน่อย
ไปทำพลังมาหน่อยนุ่ม
น้องแล้วนะ
ไปเปลี่ยนแท้งมาด้วย
หนึ่งต้องมีแท้ง
เดี๋ยว